สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้เรามาเจอกับไม้สวยไม้งามบ้านนายหัวมหาชัยครับวันนี้เนี่ยผมมีนี่ครับที่จะบอกเคล็ดลับในการดูแลนะกับโกสนครับแล้วก็ชื่อของโกสนว่ามีโกสนอะไรบ้าง เพราะว่าโกสนนี่เขาเรียกว่าเป็นไม้มงคลกันเลยทีเดียวครับแล้วก็มีหลากหลายสีหลากหลายสายพันธุ์มากครับกับโกสนนะบ้านเรานี่ก็มีเยอะแยะตาแปะนะมีทั้งใบกลมใบเรียวใบยาวใบแหลมเยอะมากเลยครับนะเป็นไม้ที่หลายๆคนนั้นมองข้ามครับแต่ปู่ย่าตายายเรานั้นมีเกือบทุกบ้านนะแต่ไม่มีครบสีแล้วก็ปลูกไว้ไม่รู้เขาชื่ออะไรบ้างครับวันนี้นายหัวมหาชัยครับมีคำตอบครับอ่ะเรามาดูต้นแรกเลยครับต้นนี้ไหนๆก็โชว์แล้วนะฮะต้นนี้นี่เขาเรียกว่าครับผมขุนช้างถวายฎีกานะลักษณะของช้างถวายฎีกาเนี่ยเป็นลักษณะของเกลียวยาวแบบนี้ฮะเป็นเกลียวขึ้นมาเลยฮะแล้วกัดสีเป็นสีแดงฮะชมพูฮะสีเขียวสีเหลืองครับผมโอ้ยสวยงามครับผมแล้วใบเขาสวยมากเลยนะครับนี่ฮะนี่ยังกัดสีไม่เต็มที่นะครับงามขนาดนี้แล้วนะถ้าเขากัดสีเต็มที่จะสวยงามขนาดไหนนะแบบนี้เลยครับผมนะนายหัวนะขายอยู่69 บาทนะใครจะรับก็เอาเลยฮะ <laughs> แต่ถ้าใครอยากได้ราคาถูกครับแนะนำติดตามเพจดอกไม้บ้านนายหัวครับพิมพ์เข้าไปเลยครับใน Facebook นะ ดอกไม้บ้านนายหัวครับรับรองครับคุณได้ของดีของถูกแน่นอนอ้าวนะเราก็มาแชร์ให้ดูครับว่านี่ฮะสวยงามแบบนี้ครับผมนะหรือติดต่อตามเบอร์โทรด้านบนนี้ก็ได้นะครับนะนี่ครับของสวยของงามครับในราคา69 บาท นะขุนช้างถวายฎีกาครับอ้าวต้นต่อไปครับต้นต่อไป ต้นนี้นะครับต้นนี้โอ้เขาขายกัน107 108เลยครับผมเป็นทรงพุ่มได้สวยงามนะโตขึ้นเนี่ยจะเป็นทรงพุ่มใหญ่เลยทีเดียวครับแล้วใบเขานะฮะดูใบเขาสวยอย่างนี้ครับผมนะต้นนี้เนี่ย เขาเรียกว่ายูโดเหลืองครับยูโดเหลืองนะลักษณะใบเนี่ยฮะกัดสีแล้วจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ฮะ สวยไหมครับพี่น้องครับนี่ฮะดูที่ครับการกัดสีของเขานั้นได้สวยจริงๆฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ายูโดเหลืองเนี่ยมีราคานะครับและการดูแลของ พวกนี้หน้าฝนหน้าแล้งดูแลได้หมดครับวิธีการนะครับเราจะให้ปุ๋ยอย่างไรหรือเราใส่ปุ๋ยอย่างไรที่จะให้สีเขาสดใสสีเขาสวยงามเราจะปลูกที่ไหนดีครับอ่ะมาฟังต่อ การที่เราจะให้ปุ๋ยสวยงามนะครับให้เขาสวยงามนั้นให้ปุ๋ยสูตรเสมอนะฮะหว่านไปเลยครับเดือนละครั้งก็ได้ครับผมสูตรเสมอนะที่ว่าเป็นปุ๋ยทั่วไปนะ แล้วถ้าหากว่าใครมีปุ๋ย3 เดือน 3 เดือนครั้งนะเอาตัวสูงๆไปเลยฮะ16 16 16นะได้หมดครับผมนะถ้าอยากให้เขากัดสีได้สวยไวนะต้นใหญ่มากแล้วในหัวที่บ้านรู้ทำพือ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงนะต้นใหญ่สูงมากเลยนะแต่สีไม่สวยสียังไม่ออกเลยนายหัว ก็ดูครับว่าเราถ้าปลูกในร่มเนี่ยสีก็ไม่เจิดจ้านะเพราะว่าเขาเป็นไม้แดดนะแดดสักครึ่งวันก็ยังดีครับผมนะแล้วคราวนี้ครับเราก็ใส่ปุ๋ยที่ตัวหลังสูงครับตัวหลังนะมี N มี P มี K เอาอย่าไปรู้ภาษาอังกฤษเลยฮะภาษาปากีสนี่ปล่อยเข้าไปนะให้รู้อย่างเดียวครับว่าเอาตัวหลังสูงเวลาไปร้านเกษตรนะบอกเนี่ยเฮีย นายหัวบอกว่าเอาปุ๋ยที่บำรุงตัวหลังสูงนะฉันจะทำให้ใบไม้ฉันนั้นมีสีสวยไปซื้อเลยครับร้านเกษตรนะรับรองครับ นะสีของต้นไม้ของคุณนี่จะออกสีได้เด่นมากเลยครับแล้วสีนี่ สวยครับสวยเป็นมันเป็นเงางามเลยครับผมเพราะว่าปุ๋ยตัวนี้เนี่ยจะทำให้ ใบสวยครับผมนะนี่ฮะ ยูโดเหลืองครับผมนะนี่99 บาทใครเอาไปก็เอาไปเลยครับผมแต่ถ้าหากไปดูในไลฟ์สดของนายหัว ถูกแน่นอนครับพี่น้องนะต่อไปฮะต้นนี้เขาเรียกว่าตีเพชรฮะ สวยไหมพี่น้องครับนี่ฮะเหมือนตีเลยฮะเห็นไหมฮะเป็นสามง่ามขึ้นมาอย่างนี้ฮะเขาเรียกตีเพชรฮะ นี่ครับผมโกสนต้นนี้นะ นายหัวก็ขาย69มาแหละ <laughs> นี่ครับผมนะตีเพชรครับผมสวยงามแบบนี้เลยนะครับตีเพชร นะโกสนนี่เหมือนที่บอกครับมีหลายชนิดนะหน้าฝนหน้าแล้งหน้าไหนก็ดีครับผมเขาไม่ยุบตายครับและเป็นไม้ที่ทนนะทนแดดทนฝนทนโรคนะแต่ว่าโกสนนะครับก็ต้องดูในเรื่องของเพลี้ยนะฮะเพลี้ยไฟเพลี้ยขาวเพลี้ยอะไรก็แล้วแต่ครับผมนะเราก็ต้องหายามาพ่นด้วยไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์หรือเคมีตอนนี้ครับมีหมดฮะไปร้านเกษตรนี่เขามีครบทุกอย่างครับผมเป็นเคมีเขาก็มีให้นะฮะเป็นอินทรีย์เขาก็มีให้ครับผมนะเราไปบอกได้เลยครับผมว่าเอายาฆ่าเพลี้ยนะศัตรูอื่นไม่มีรากเน่าโคนเน่าอะไรเนี่ยน้อยครับผมยกเว้นว่าครับตั๊กแตนมากัดใบนะแค่นั้นเลยฮะ <laughs> เพราะใบเขาหน้าหม่ำจริงๆนะต้นนี้ตีเพชรนะตีเพชรนะแล้วก็ตามด้วยต้นนี้ครับผม ต้นนี้เขาเรียกว่าเจ้าสัวครับเจ้าสัวนะใบเขาจะกัดเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับนะเอ้ยโทษฮะใบจะกัดเป็นสีชมพูเลยครับผมยิ่งกัดใบเยอะๆนะเขาจะเป็นสีชมพูอะต้นนี้นะถ้าซื้อที่อื่นเนี่ยไม่ต่ำกว่า100นะฮะ ต้นนี้นะสูงเพราะเขาสูงนะแต่นายหัวครับผมนะถ้าเป็นต้นนี้นะ69พอฮะ69ฮะ สูงต่ำดำขาวไม่เกี่ยวฮะไซส์ประมาณนี้หมดฮะ นะ69พอเราให้พี่น้องไปปลูกไม้สวยไม้งามกันนี่ครับเราไม่ใช่ขายที่จะเอารวยกันนะอ้าวต้นนี้ครับผมต้นนี้นะเขาเรียกว่า เจ้าสัวครับผมนะใบจะเป็นสีชมพูจะเป็นพุ่มสวยงามเลยทีเดียวแล้วเห็นไหมครับโกสนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ห่วงกิ่งนะกิ่งเขาจะแตกดีนะฮะคุณไม่ต้องห่วงครับผมว่าเขาจะยืดจะยาวนะเอ้าพอก็สูงได้สักระยะหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ฮะแล้วให้สูงอีกหน่อยหนึ่งครับประมาณนี้นะฮะตัดเลยครับเพื่อให้เขาเป็นทรงพุ่มคราวนี้ครับก็จะแตกกิ่งสาขาได้เยอะ คุณก็ได้ไม้ที่แบบโอ้ไม่ต้องสูงบังหน้าบ้านเต็มอย่างนั้นไม่ดีฮะเอาแค่แบบสูงมาสักเม็ดหนึ่งฮะแล้วก็ แต่งเป็นทรงพุ่มเม็ดหนึ่งนี่กำลังสวยเลยครับไม้นะไม่อยากบอกว่ามันสวยแค่ไหนนะอ้าวต้นนี้ครับผมนะต้นนี้เขาเรียกว่าสาวเชียงใหม่สาวเชียงใหม่ไปแอวเหนือกันไหม <laughs> นะสาวเชียงใหม่ครับกัดสีฮะเป็นสีแดงสีเหลืองเลยฮะถ้ากัดสีมากกว่านี้นี่โอ้ยสวยงามไม่ต้องบอกสาธยายเลยสาวเชียงใหม่หลายๆบ้านก็ปลูกอยู่แต่ไม่รู้ชื่อว่าเขาชื่ออะไรนะเรียกแต่โกสนโกสนในหัวฉันไม่ได้เรียกไอ้อื่นเลยวันนี้ฉันรู้แล้วว่าเขาคือสาวเชียงใหม่ฮะ นะเราก็ต้องดูครับพื้นที่นะหน้าบ้านเราเนี่ยให้โดนแดดลำไรแดดจัดยิ่งดีครับผมนะยิ่งหน้าหนาวกับหน้าฝนครับไม่ต้องห่วงครับพอถึงหน้าหนาวเนี่ย สีเขาจะระเบิดระเบ้อแล้วความสวยของสีนี่เห็นง่ายมากเลยครับผมนะอ่ะ มีใครสงสัยเรื่องไหนนะแจ้งนายหัวมาได้เลยหรือใครอยากจะดูเพิ่มเติมนะฮะก็ โทรมาตามเบอร์โทรนะฮะอ่ะต้นนี้เขาเรียกว่าเกียวแดงฮะเกียวแดงนะใบเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้ครับสวยงามแบบนี้เลยฮะเกลียวแดงฮะ นะได้แบบนี้ฮะเกลียวแดงนะไปปลูกได้เลยครับผมต้นนี้เกลียวแดงเป็นเกลียวนะแล้วคราวนี้ครับยิ่งเขาโดนแดดจัดนะเขาจะกัดเป็นสีแดงเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงถึงความสวยความงามเอ้าวันนี้ก็ใช้เวลามาเนิ่นนานครับผมเดี๋ยวเราจะหาต้นใหม่ๆมาอีกครับมีเยอะแยะฮะ เพราะว่าเขามีเป็นร้อยสายพันธุ์นะเราไม่ต้องพูดหรอกครับว่าการที่เขาเรียงตับมาจากจังหวัดมาจากสารคดีมาจากอะไรเนี่ยที่มาของชื่อไม่จำเป็นฮะนะเพราะเราเอาแค่ว่าฉันจะดูแลยังไงก็พอใช่ไหมครับพี่น้องมิฉะนั้นติดตามนายหัวมหาชัยไว้ครับเราจะให้สิ่งดีๆกับคุณทุกคนครับโดยที่คุณทุกคนนั้นไปทำได้อย่างง่ายดายวันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปก่อนครับสวัสดีครับ